สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านกิ่วจำปีร้านทุ่งบัวดิน แคมปิ้งแอนด์คาเฟ่ครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแหล่งหนึ่งในหมู่บ้านกิ่วจำปีครับ ทางร้านทุ่งบัวดินนะครับ ได้มีกาแฟอาหารและเครื่องดื่มครับ พร้อมให้บริการ พร้อมยังมีที่พักนะครับ ให้เราได้มาพักผ่อนหย่อนใจครับ และนี่คือจุดชมวิวภายนอกของร้านนะครับ ซึ่งบริเวณรอบข้างนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าคือการเพาะปลูกครับ เพราะประชาชนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านครับ มีอาชีพหลักเลยคืออาชีพเกษตรกรนั่นเองครับ และในขณะนี้นะครับ เราได้เข้ามาในภายในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ แต่เนื่องจากบรรยากาศไม่เป็นใจนะครับ ฝนจึงตกลงมา เราจึงมาแวะร้านค้าภายในชุมชนครับ แม่หญิงครับ ขอข้าวซอยไก่หนึ่งถ้วยครับ
เจ้า ข้าวซอยไก่นี่นะคะ นี่ไก่ประดู่หางดำที่อัน ปช.เปิ้นเอามาให้เราเลี้ยง นี่เป็นของภาคเหนือเจ้า ไก่
จุดเด่นของข้าวซอยร้านนี้นะครับ คือเนื้อไก่เลยครับ เนื้อไก่นะครับ เป็นเนื้อไก่ที่เพาะเลี้ยงเองครับ เราได้รับมาจากมูลนิธิตะวันฉายครับ
ขบวนที่ตะวันฉายภาพแรก
และพัฒนาชุมชนครับ เนื้อไก่นะครับ จะมีความนุ่มหอมละมุนลิ้นครับ เปื่อยมากครับ ถ้ามาหมู่บ้านกิ่วจำปีแล้วต้องมาแวะร้านนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับฝนได้หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะพามาดูสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านกิ่วจำปีของเรานะครับ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจและคลายร้อนกันครับ น้ำที่ไหลผ่านสายนี้นะครับ ไหลผ่านมาจากอ่างเก็บน้ำหนองควายตกครับ ไหลผ่านตลอดทั้งปีทำให้มีเกษตรกรนะครับนำไปใช้ในการทำเกษตรกรรมครับ แต่ในช่วงฤดูฝนทำให้เกิดน้ำหลาก น้ำกัดเซาะสะพานเสียหาย ทำให้คนสัญจรลำบาก คนในหมู่บ้านชุมชนจึงช่วยกันพัฒนาซ่อมแซมสะพานขึ้นมาใหม่ให้ใช้ได้ดังเดิม แสดงออกถึงความสามัคคีของคนในหมู่บ้านชุมชน นอกจากข้าวซอยนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำครับ สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ นั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวลุงหนานครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ได้ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวลุงหนานแล้วครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีครับ และนี่นะครับคือเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมอยากแนะนำครับ จุดที่เรายืนอยู่นะครับ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลหนองบัวกับตำบลศรีดงเย็น ซึ่งคาดว่าเป็นทางผ่านของการกระทำผิดกฎหมาย โดยที่ผ่านมากำลังภาคประชาชนได้ร่วมกับฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ ได้ทำการตั้งจุดตรวจ จุดสกัด อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับหมู่บ้าน ชุมชน โดยมีผลการปฏิบัติทั้งในเรื่องการจับกุมยาเสพติด
และในตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาดำเนินการรับตัวผู้ต้องหา
และแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ไปดำเนินการต่อค่ะ
ซื้อไม้กวาดหนึ่งด้ามครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ไม้กวาดครับ ที่ได้จากกลุ่มทำไม้กวาดบ้านกิ่วจำปี ทั้งดีราคาถูกและใช้คุ้มมากเลยครับ และตอนนี้นะครับ กลุ่มคนทำไม้กวาดบ้านกิ่วจำปีนะครับ ได้ขยายผลให้แก่คนในหมู่บ้านและเด็กครับ กลุ่มคนที่สนใจอยากจะทำไม้กวาดครับ และทางหมู่บ้านกิ่วจำปีได้มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดศูนย์การเรียนรู้ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากท่านนายอำเภอไชยปราการ พัฒนาชุมชน อบต.ศรีดงเย็น และภาคีเครือข่าย เพื่อจัดให้เป็นธนาคารอาหารชุมชนในการแบ่งปันและจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ถ้าหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ทางโคกหนองนาโมเดล บ้านกิ่วจำปี และมีการจัดทำเสาธงชาติ และการตกแต่งสถานที่ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน เนื่องจากหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน และในวันนี้ทางคณะกรรมการกองทุนแม่จะนำเงินไปช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วย และหมู่บ้านกิ่วจำปีของเรามีกองทุนต่างๆ เข้ามาขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชน ได้แก่กองทุนหมู่บ้าน กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กลุ่มสตรีแม่บ้านและอสม ซึ่งผลงานที่ผ่านมาได้รับรางวัลทั้งในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับภาค ทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ พลังของเยาวชนที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่มาพัฒนาหมู่บ้านชุมชนในอนาคต โดยได้ส่งเสริมกิจกรรมในด้านต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะให้กับเยาวชน และเยาวชนได้มีบทบาทในการมีส่วนร่วมพัฒนาหมู่บ้านชุมชนด้วยครับ สุดท้ายนี้เรามาลากันที่ร้านอาหารมันชยาการ์เด้น เป็นร้านที่มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม บ่อตกปลา และที่พักพร้อมให้บริการ ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวหมู่บ้านของเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เพื่อเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ตั้งของหมู่บ้านของเรา ผมหวังว่าทุกคนจะมาเที่ยวหมู่บ้านของเรากันเยอะๆนะครับ